รถกระบะ4ประตูยกสูงเข้ามาใหม่คุณพี่ค่ะรถหน่วยงานใช้งานมือเดียวนะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้เลยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อวานนี้เองนะคะใหม่กิ๊บเลยค่ะคุณพี่ค่ะด้านข้างของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota REVO Prerunner กระบะ4ประตูยกสูง รุ่น 2.4e ค่ะ ปี 2020 ด้วยนะคะ คุณพี่ติดตั้งแคดดี้บอยมาให้แบบครบๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มาอัปเดตรถกระบะเข้ามาใหม่คุณพี่ค่ะช่วงนี้นะ ช่วงต้นปีเราค่อนข้างจะหากระบะยากมากเลย ตอนนี้เต็นท์คัดมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการค่ะพี่ใช้งาน 4-5 ปีเวียนคืนมา สภาพรถสวยกิ๊บๆเลยบอกเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ ตัวเจอซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ นี่เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาพาไปดูกันเลยดีกว่า ด้านข้างของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota REVO Prerunner กระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น E ปี 2020 รถใช้งานแค่ 4 ปีเองค่ะ คุณพี่สภาพสวยๆนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 130,000เท่านั้นนะ เข้าเช็คระยะรอบใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ และราคาตั้งขายคุ้มๆนะคะ 549,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่น่าใช้มากเลยสีบรอนซ์เงินด้วยติดแคลรี่บอยมาด้วยนะ มาดูรอบๆคันเลยนะคะ คุณพี่ขาสวยมากๆนะคะไฟด้านหน้านะคะกรอบไฟใสแจ๋วเลยค่ะ คุณพี่ขากรอบไฟไม่มีรอยแตกนะคะหลอดไส้ฮาโลเจนค่ะคุณพี่หาซื้อเปลี่ยนง่ายมากเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเงา piano black ค่ะคุณพี่ค่ะสวยๆอันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะคุณพี่ต้องเป็นริ้วรอยตรงไหนหนูทำให้หมดเลยนะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโตโยต้านะคะ ขอบแม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมาและคุณพี่ค่ะยางไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ คุณพี่ค่ะ ตัวยางได้เป็นดันลอปนะคะ ปี 2024 เลย ดอกยางชัดลึกมากเลยนะคะ คุณพี่ค่ะ และโช้คด้านในค่ะคุณพี่ นี่ด้านในนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุณพี่ค่ะเลิศมากๆนะคะ คุณพี่ค่ะหูกระจกด้านข้างนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ คุณพี่ปรับพับไฟฟ้าได้อีกนะคะออปชั่นแบบคุ้มๆเลย ติดฟิล์มมาแล้วเป็นฟิล์มประหลอดของลามิน่านะคุณพี่นะมาให้ดูทางด้านในนะคะ ประตูทางฝั่งซ้ายมือด้านหน้าตรงนี้นะคะ เต็นจะพามาดูถึงโครงสร้างของเขานะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางฝั่งนี้นะคะ ชัดเจนไม่มีรอยแกะขายค่ะ คุณพี่ของเดิมเลยจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่คันนี้สภาพสวยๆ เดิมแท้หมด สครับเพจด้านข้างของโตโยต้ามีมาให้นะพี่กันรอยนะคะ กันสีไว้นะคุณพี่นะ และก็ดูนะคะทางฝั่งนี้ค่ะคุณพี่นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะพี่สีเดิมไม่มีการพ่นสีมานะคะ คุณพี่คะสภาพเดิมของเขาเลยนี่ จุดเม็ดอาร์คเนี่ยหนูดึงให้ดูตรงนี้นะ ตัวนี้เขาดึงไว้อยู่แล้วแต่ให้ดูโครงสร้างไม่ใช่รถพลิกคว่ำค่ะ เม็ดอาร์คเรียงกันเรียงรายแบบนี้นะคะ คุณพี่คะไม่มีการเคาะมาแน่นอนนะ ใส่ไว้ให้สวยๆ ไปดูทางด้านประตูด้านหลังทางฝั่งซ้ายตรงนี้ นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะ คุณพี่เห็นไหมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะสครับเพจอันเล็กๆ ตรงนี้ก็มีมาให้นะรถยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณพี่ขานี่ ยางอะไหล่เขาก็มีมาให้ครบนะ เดี๋ยวเอาให้ดูแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ล้างใต้ท้องรถเดี๋ยวตกใจนะคะพี่ไฟท้ายกรอบไฟท้ายนะคะตัวนี้ไม่มีรอยแตกค่ะ ตัวนี้เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะคะไฟใสแจ๋วไม่มีรอยแตกเลยเห็นไหมคะ สวยๆเลยค่ะ คุณพี่เห็นไหมโลโก้โตโยต้ามีมาให้ครบไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ นี่มีดวงที่ 4 นะ เพราะติดมาของจากแคลรี่บอยมาด้วยนะคะคุณพี่คะแคลรี่บอยก็เป็นของแท้ของพี่นี่ เปิดให้ดูด้านหลัง เนี่ยถ้าพี่หารถไว้ใช้งานนะหนูว่าคุ้มเลย ถ้าพี่อยากจะขนของกันฝนกันลมอะไรเนี้ยพี่ไม่ต้องติดตั้งแคลรี่บอยเพิ่มเลย อันนี้คือพี่ได้สเปคนี้ไปเลยเนาะตัวนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะเพราะรถเพิ่งเข้ามาค่ะคุณพี่ขา อ่ะให้ดูนะ ไฟท้ายฝั่งนี้นี่ก็ไม่มีรอยแตก ไฟแท้ไฟเดิมจากศูนย์ต้องเป็นไทยโคอิโตะเท่านั้นนะคะพี่ และดูเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้นะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ สภาพแบบกริบกริบเลยนะคะพี่เลิศมากๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูทางประตูทางฝั่งด้านซ้าย ด้านขวาตรงหลังตรงนี้นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านนี้นะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่คะสภาพสีไม่มีการพ่นมานะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะคุณพี่และภายในคันนี้หนูชอบมากๆถ้าช่วงนี้หน้าร้อนพี่ใช้เป็นเบาะผ้าก็ดีนะ ไม่เก็บความร้อนด้วยนะคะ คุณพี่ค่ะเบาะฟูๆตึงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวทั้งพี่ได้เป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ด้วยนะคะเบาะใหม่สะอาดสะอ้าน ถ้าเป็นพวกรถหน่วยงานหลังคาจะไม่มีการเจิมนะคะ คุณพี่ค่ะเห็นไหม ใหม่กิฟเลยนะคะ ดูแลรักษารถมาได้ดีมากนะคะคุณพี่ มาทางฝั่งประตูทางด้านคนขับกันนิดนึงนะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะคุณพี่แบบนิ่มๆนะคะ กระจกเปิดออโต้นะคะทางฝั่งคนขับ แล้วก็หูกระจกที่ปรับพับไฟฟ้าปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางด้านประตูคนขับเนี่ยคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคุณพี่ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะคุณพี่ แต่ตัวนี้เป็น 2.4e น่าจะเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นนะ ด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะ bucket seat ค่ะพี่โอบรัดตัวแบบนี้นะคะคุณพี่เบาะไม่มีล้มเลยนะคะออปชันที่เพิ่มเติมจากตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นความที่มีพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียง FM AM Bluetooth แล้วก็ เชื่อมต่อ AUX USB ได้นะคะ ตรงช่องกลาง แอร์เป็นอนาล็อก และคุณพี่ได้ขับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ตัวนี้คุ้มมาก สวิตช์ไฟตรงนี้เป็นไฟเปิดตรงแคลรี่บอย นะ ตัวนี้เป็นไฟเปิดตรงแคลรี่บอยนะคุณพี่ บางคนสงสัยว่าเอ้น้องเป็นสวิตช์อะไร ตรงแคลรี่บอย บางที่เขาอาจจะดึงสายออก บางที่เขายังใส่สายอยู่นะ ก็เปิดไฟตรงกลางได้นะคุณพี่นะ สวยมากๆนะ ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เลขไมล์ปึ๊บ นี่ ชึ่งเดียวติดเลยนะคะ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ใช้ได้ปกตินะคะไมล์แท้ไมล์เดิม อันนี้ถ้าเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเนี่ยเขาเข้าเช็คระยะมาแล้วนะคะพี่รอบใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีโค้ดด้วยว่าอันนี้พี่ต้องไปเช็คระยะรอบสุดท้ายอีกทีเมื่อไหร่ก็140,000นะพี่ขับไปอีกเข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะคะ แถมคันนี้น้ำมันเต็มถังด้วยนะเนี่ยไม่ต้องขอหนูเลย จำไว้นะป้ายนี้น้ำมันเต็มถังเด้อ เลิศนะคะนี่ตัวนี้ถ้าเป็นรถพวกรถหน่วยงานจะไม่มีการเจิมด้านหน้ามานะคะ ตรงเนี้ย สวยๆเลยกล่องใส่แว่นก็มีมาให้ เต้นดูนิดหนึ่ง นี่ คู่มือศูนย์มีครบนะคะ คุณพี่ไม่ต้องไปเบิกใหม่นะคะ โอ้จัดเต็มมาก อุ้ยแอร์ยังฉ่ำเลยไม่อยากลงไปเลย คุณพี่ดีมากนะคะ มาเพื่อเดี๋ยวเต้นพามาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมที่เต้นพาไปดูนะเนี่ยถ้าล้างทำความสะอาดขัดสีอีกนิดหน่อยนะหนูว่าเลิศนะคะคุณพี่มาเปิดให้ดู ปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะหนูไม่ได้ทำความสะอาดตัวเครื่องเพราะรถเพิ่งเข้ามานะพี่นะ ตัวเครื่องนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ค่ะคุณพี่ค่ะไม่มีรอยคราบน้ำมันคราบสนิมเลยมีแต่ฝุ่นอย่างเดียวเนาะที่เห็นอยู่เนาะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเลขโค้ดเครื่องนะคะพี่มาตรวจได้เลยพี่เอาช่างมาตรวจก็ได้นะคะตรงตามเล่มแน่นอนเรามี ทางแพลตฟอร์มของรถโดนใจเข้ามาตรวจสภาพรถน่ะกว่า 274 จุดค่ะคุณพี่รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีพี่ตรวจเจอหนูรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะคุณพี่ให้มาดูจากโครงสร้างตัวจริงของตัวรถกันดีกว่าคุณพี่คะนี่สังเกตตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่คะถ้ามีการทำอะไรมาตรงเนี้ยมันดูออกได้ง่ายนะคุณพี่นะนี่แล้วก็ที่หนูบอกไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานต้องเป็นไทยโคอิโตะเท่านั้นนะคะเป็นทั้งสองข้างเลยคานด้านหน้ารับประกันไม่มีบิดเบี้ยวค่ะเต็นดูแลเรื่องของเหลวให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เช็คน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power นะคะถ้าขาดเราไม่ได้เป็นการ reset ศูนย์นะคุณพี่ก็จะเป็นการเติมให้คุณลูกค้านะคะแบตเตอรี่ถ้าหมดอายุเต็นก็เปลี่ยนให้นะคะอ่ะให้ดูนะคะฝั่งเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะทางฝากระโปรงทางด้านขวามือค่ะคุณพี่คมกริบชัดเจนเลยนะคะฝากระโปรงตรงนี้นะไม่มีการพ่นทำสีมาคุณพี่ที่เป็นเขม่าเนี่ยก็คือเป็นฝุ่นมากกว่านะคะคุณพี่ล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะคุณพี่กริบแน่นอนพี่เห็นจุดกลมๆตรงนี้ไหมเม็ดอาร์คค่ะคุณพี่ขาทุกจุดนะไม่มีรอยย่นของการพ่นสีนะคะพี่ของเดิมเลยซีลยางคันนี้แทบไม่ต้องจิกรถปี 2020 นะใช้งานได้ตามปกติแน่นอนนะคะคุณพี่ สวยนะคันนี้ น่าใช้เลยนะย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะคุณพี่ค่ะเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง Toyota Revo Prerunner 2.4e ค่ะคุณพี่ปี 2020 ไมล์ 130,000 เท่านั้นนะคะราคาคันนี้ต้องขายอยู่ที่ 549,000 เครดิตดีกู้เต็มไปเลยค่ะฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคุณพี่ค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆแต่ถ้าพี่อยากผ่อนกระบะในประมาณ 8-9 พันเพิ่มงบให้หนูสักนิดนึงนะคะหนูจะได้ช่วยพี่ได้นะคะคุณพี่คะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหาได้ช่องทางด้านล่างนี้เลยปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะแอดมินของเพชรยนต์ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทักเข้ามาตอบไวสุดๆเลยนะคะคุณพี่และอย่าลืมนะคะบอกว่าดูน้องกางเต็นท์มาให้น้องกางเต็นท์รีวิวให้หน่อยนะคะ <laughs> โอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคลิปหน้ากางเต็นท์จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อะไรอีกรอชมได้เลยนะจ๊ะวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า